ถ้าสิมามื้ออื่นก็บ่พ้อคือเก่าเนาะ
โดยเอื้อยก็บ่อยู่เอื้อยไปตลอด
เพราะว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วมื้อนี้บ่าวบุญก็มาอยู่ที่บ้านโพนสว่างเนาะก็คือมาหาเอื้อยตีเนาะพี่น้องเนาะก็คือแม่ห้างลูกสามนั่นแหละก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นชื่อว่าพี่ตุ้มเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวบุญจำนวน 1,000 บาทเนาะก็คือให้บ่าวบุญซื้อไข่มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสารถุงหนึงอะเนาะมามอบให้เราก็มาก็บ่พ้อบ่เจอเราพ่อแม่พี่น้องก็ค่ำแล้วตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้วเนาะเพราะว่าเราไปเสียหญ้ามันอหย่างจักอย่างเนี่ยตามที่ถามคนในเฮือนใกล้เนาะก็ตอนนี้เราก็กำลังมาพ่อแม่พี่น้องก็มากับบ่าวยาวเนาะมื้อนี้ก็มากับบ่าวยาว
โดยสบายดีพี่น้องก็คือสิจำเสียกันได้เนาะ
โดย โดย
กินหอย
<laughs> แล้วก็มากับบ่าวเสียงนำเนาะ
กะค่ำพี่น้อง อันนี้ก็รอเพิ่นมาแต่เสียหญ้ามันก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็
โดย
กิน จีบังหอยถ่า
โดย
<laughs> อะจั่งใดก็มาบุญก็ ถ่าเรามาก่อนเนาะ
โดยปะจ้ะไปหาเราก่อนเนาะ
โดย
กะนี่นะเนาะพี่น้องไอ้ที่ว่าข้าวแล้วก็มาม่าปลากระป๋องไข่เนาะที่บ่าวบุญซื้อมาให้ครอบครัวเรากับลูกเนาะ โอเคจังใดก็บ่าวบุญก็สิเข้าไปถามเราก่อนเนาะพี่น้องว่าเราไปเสียหญ้ามันหญ้ามาแต่ไสเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวบุญก็มาฮอดหม้องฮอดบ่อนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะป้าโจ้
สบายดี
โดยสบายดีโดยโดย
สบายดี โอ้น้องมานั่ง
โอ้เนาะหากมาแต่เสียหญ้าบ่
โดย
โดยหนีบไม้หน่อยเนาะ หนีบใส่เสื้อก็ได้
นี่บ่
โดย
เฮ็ด
หนีบใส่คอเสื้อน่ะ
หืม
<laughs> ไปเสียหญ้ามันบ่
โดย
ไปเสียอยู่ไสน่ะ
อยู่ดง
โอ้ไปคุมื้อบ่
โดย
โอ้ โดย
โดย
มาค่ำเนาะแต่ละมื้อก็ได้
โดย
มาค่ำซิคุมื้อเลย
มาคู่มือคำคู่มือ
โอ้ ไกลเติบบ่น่ะ
ไกลเติบ อยู่ดงพู
โดย ไปกับไผเอ่ย
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่
โดย
อันขามานี่ก็ย่างมา
ย่างมา
ตัวบ่ได้มีอันรถแบบเพิ่นมารับ แบบไปรับไปรับไปส่งบ่
บ่แม่นย่างมา เพิ่นจ้างนะย่างไป
เพิ่นให้วันเท่าใดน่ะอันไป
วัน30
วัน30
โดย
โอ้ โดยคือได้หยังอย่างแนวอยู่ในกินมื้อนี้น่ะ
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้เลย
โดย
โอ้ โดย แล้วเงินไอ้ที่ว่าอันไปรับจ้างเสียหญ้านี่เพิ่นจ่ายเลยบ่
เพิ่นยังบ่จ่ายมื้ออื่นไปอีก
มื้ออื่นไปอีก
โดย
โดย เสียหญ้าปลูกมันพี่น้อง
โดย
ก็คือไปคุมื้อเลยเนาะบ่ไปก็บ่มีอยู่มีกิน
โดย
ไปกับค่ำกับมืดพี่น้องเอ้ยก็คือบ่าวบุญนี่ก็มาท่าเพิ่นแต่ดนเลยเนาะ
โดย
มาบ่พ้อ
โดย
<laughs> มา
เอื้อยก็ไปคู่มือ
เลย
โดย
เป็นยังไงหัวเข่าเป็นยังน้องหลานี่
รถตำ
ฮะ
มือสงกรานต์เขาลิ้นสงกรานต์
โอ้รถตำ
โดย
รถยังตำนะ
รถจักร
อ๋อ รถจักรตำ
โดย
รถ ไอ้คนขี่ผ่านไปผ่านมานี่บ่
โดย
อ๋อแล้วเพิ่นได้ไอ้จ่ายค่าหยุดค่ายาให้อยู่บ่นี่นะ
จ่าย
อ๋อยังบ่เซาเนาะ
โดย
โดยเด่นยังระมัดระวังแน่เนาะ
โอ้ยเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยพวมดื้อไปเล่นคู่มือ
โดย
ให้อยู่เฮือนบ่อยู่
โดย
แม่บ่อยู่แม่ไปหาเงินมาซื้อข้าว
โดย
โดย
ก็คือบ่มีข้าวกินนะเนาะ
โดย ฉันบ่ไปบัดบ่มีข้าว
โดย หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าตั้ง3คนเนาะ
โดย
ผู้เดียว
โดยสี่
สี่ทั้ง
ห้าทางแม่เฒ่าตู้
ห้า ห้าทั้งแม่ตู้เนาะ
โดยแม่ตู้ก็บ่มีผัว
โดย อ๋อ เนาะ
โดย
แม่ตู้ก็เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงนะเนาะ
โดย
ไอ้ประเภทเพิ่นก็บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองนะบ่
โดย
โอ
ผัว้เพิ่นก็เสียแต่หึงล่ะ
โดยตอนนี้ผู้เป็นเสาหลักก็มีแต่เอื้อยแม่นบ่นี่
โดยมีพี่ช่างก็อยู่นำเอื้อยตลอด
ก็เป็น เกลือปลาแดกพริกแป้งนัวข้าวน้ำจ้ำปลาคือเอื้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
โดย
หามาเลี้ยงครอบครัวเดี๋ยวนี้
โดย
โดยก็คือลูกก็คือเห็นเนี่ยนะพ่อพี่น้องกันเนาะก็มีแต่ผู้น้อยๆเนาะ
โดย โดย
โดยอันนี้ก็คือสิเป็นลูกกกบ่
ลูกกกตัวนี้
อ๋อก็คือเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าโรงเรียนแล้วอยู่ห้องป.3แล้วออกเด็กเขาตีกันแล้วออก บ่แพ้เขา
โดยโอ้หัวมีแต่แป้วเนาะแป้วตีกันบ่
โดย โดย
<laughs> ขี้ดื้อบ่หรือว่าจั่งใด
<laughs> เอาดื้อแล้วดื้อทอกันแล้วเขาตีกัน
โอ้
โดย
ก็ เด็กน้อยบ้านนอกเนาะก็แนวนี้แหละเนาะก็
โดย
ตีกันพี่น้องเวลาไปโรงเรียนก็
โดย
โดยแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ก็ยังบ่ทันมีเนาะมาแนวอันที่ว่าสู่ลูกสู่เต้ากินก็
โดย โดยกำลังมา
คือ หากำลังมาข้าวน้ำก็ยังบ่ทันได้นึ่งยังจักบ่
โดย ยัง
อ๋อ มีนึ่งอยู่บ่ข้าวมื้อนี้นะ
บ่มีก็ หาแหล้ว เขาว่าไปยืมน้ำเอ้ยน้องมื้อนี้ ชื่อว่า
โอ้
ฉันมีเพิ่นให้เอาเพิ่นมาให้แล้วก็ยา
โดยสิยืมก่อนบ่มื้อนี้น่ะ
โดย
โดยหาบ่ทันก็ต้องยืมก่อนเนาะเอื้อย
โดย
เพราะว่าเอื้อยไปหามื้อนี้ก็ยัง บ่ทันได้เงินเนาะ
โดย
คือแบบว่าถ้าเรา บ่ได้ไปแม่นบ่เพิ่นสิจ่ายเทื่อเดียว
เฮาไปแล้วก็มื้ออื่นก็หาลูกตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงเพิ่นจ่ายสองมื้อก็จ่ายเทื่อนึง
โอ้สองมื้อจ่ายเทื่อหนึ่ง
โดย
ก็60,000เนาะ
โดย บัด60,000มันแบ่งมาบัดซื้อเสื้อผ้าให้ลูกอีก
อ๋อซื้อเสื้อผ้าให้ลูกอีก
โดย
โดยก็คือเสื้อผ้าลูกก็มีแต่ตัวเก่าๆเนาะขาดๆโดย
โดยโดย ไปมื้อนั้นบัดซื้อเสื้อผ้าอีนี้ตัวนั้นยังบ่มีกับผู้นี้
โดย
ผู้เดียวหา
เนาะผู้เดียวหา
โดย
โดยถ้าว่ามี ผู้เป็นผัวช่วยกันหาเพราะว่าเนาะ
โดย
ก็คือผู้เป็นผัวนี่ก็เลิกลากัน
โดย
ดนแล้วเนาะ
โดนแล้วแต่เด็กน้อย3คนนี้เนาะน้อยแต่แดงๆปะกัน
โดย เป็นตาอีตนแต่เล็กน้อยนะเนาะ
โดย
ยังบ่ทันใหญ่ เป็นจังไดก็สู้ๆนะเอื้อยเอ้ย
โดย
อดทนเอา
โดย
จังไดก็เนาะ
โดย
ตอนนี้ก็เพิ่นยังบ่ทันใหญ่เพิ่นก็ยัง หาเงินหาคำช่วยบ่ได้
โดย
โดย เพิ่นน่ะเต้าลูกเต้าใหญ่เบิดทั้ง3คนพุ่นน่ะเนาะ
โดย
ชีวิตเอื้อยอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็มี
โดย
โดยก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยคือเก่าหั่นน่ะ
โดย
ตอนนี้เอื้อยก็อดทนลำบากไปก่อนเพื่อลูกเนาะ
โดย
หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้เพิ่น กินไปก่อน
โดย
มื้อหน้ามื้อในเพิ่นใหญ่เพิ่นโตเพิ่นก็อาจจะได้เป็นเจ้าเป็นนาย
โดย
<laughs> หาเงินมาเลี้ยงแม่กับแม่ตู้หั่นน่ะ
โดย
ก็คือแม่ตู้เพิ่นก็ หูนี่ก็บ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ
โดย
โดยก็ มาแต่เว้นพุ่นน่ะมาแล้วมาบ่พ้อเอื้อยเนาะก็เลยท่าจังใดก็ได้มาแหละ
โดย โดย
ก็คือถ้าสิมา มื้ออื่นก็บ่พ้อคือเก่าเนาะ
โดยเอื้อยก็บ่อยู่เอื้อยไปตลอด
เพราะว่า โดยเพราะเอื้อยบ่ได้ค่อยอยู่อยู่แล้ว
โดย
โดย
เอื้อยก็ไปหาเงินมาซื้อข้าว ซื้อแป้งนัวมาเป็กแป้งนัวอยู่เพรียว
โดย
เสียว่าก็ได้
หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่เนาะเอื้อย
โดย ฉันบ่มีพื้นบัดเอื้อยก็ไปหาพื้น
โอ้
มาแต่หาพื้นมาตักน้ำน้ำกินก็ไกล
โดยไปตักอยู่ใช่น่ะ
อยู่น้ำฉากอยู่พุ
อันน้ำกินนั่นบ่
โดย
โอ้
น้ำใช้ก็ขอน้ำเอื้อยน้อง
โดย
โดย แต่ผู้นี้ก็บ่ได้เป็นหยังมีแต่ลิ้นกับลิ้น
โอ้ช่วยบ่ได้ช่วยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่จังล่ะ
โดย
ฮะ เอาใหญ่เลยบ่ได้ช่วยแม่บ่ ฮะเฮ็ดบ่เป็นบ่หรือว่าจังไดหรือว่าติดดิน
ติดลิ้น
โอ้ยเนาะ
แม่ใช่ว่ามื้อนี้ แบกพื้นเด้อลูกแม่สิไป เชียหญ้า มาบ่เห็นพื้น
โอ้
ก็เมาแต่ลิ้น
โดย
ปัดใช้ผู้นี้ว่าผู้นี้บ่เป็นแบกบัดนี้น้อย
ผู้นี้บ่น้อยเนาะผู้นี้ใหญ่อยู่แต่ว่า ติดลิ้น
ติดลิ้น
คือบ่ช่วยแม่อัน หาตักน้ำตักในได้บ่จักว่าซำนี่ ช่วยแม่ได้เป็นหยัง เจ้าใหญ่กว่าน้องเด้นี่ เจ้าต้องเรียนรู้เด้ซำนี้นะ เนาะ สิให้แม่ก็ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ จักเล็กจักน้อยเด้แม่บอกว่าแบกพื้นมาหนึ่งข้าวหนึ่งหยังก็
โดย
ช่วยแม่น่าจะได้อยู่แล้วว่า บ่ได้บ่ฮะ
บ่ตอบบ่เป็นบ่
เนาะ บ่ฮู้จักความแน่น่ะเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากก็เด็กน้อยก็ติดลิ้น
โดย
โดย
ลิ้นมันมือมันเว้นอยากข้าวแล้วมาลิกินกินแล้วไปลิ้น
เนาะ
ฉันแม่มาหากินก็บ่ได้กินคือมื้อนี้แหละมาแต่รับจ้างก็ยังบ่ได้มีแนวกินน่ะ แม่นเขาสิหา ของกินทำแม่
โดย
ใช่ผู้นี้บัดให้เฮ็ดกินหากินบ่มันหาบ่เป็น
อ๋อแต่ว่าผู้พอหาได้ในบัดบ่หา
อันนี้ บ่หาไปลิ้น
อ๋อก็ผู้นี้ล่ะว่าใหญ่สุดกะ
โดย ลูกกกก็ได้
โดยจักปีนะเพิ่นนี่
โอ้11 ปีแล้ว
11 ปีแล้วเนาะ
โดย ผู้นี้ก็ยัง8-9 ปีเลย
โอ้ยโดย
ผู้นี้ก็5 ปีเลย
โดยก็ช่วยแม่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อบัดนี้เด้อเพราะว่าแม่นี่ไป หยังไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเพิ่น เมื่อยแล้วก็เจ้าก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำถ้าแม่บ่ได้บ่ ฮะบ่เป็นบ่ บ่เป็นหรือบ่อยากเฮ็ด ฮะ
บ่แม่ก็
หึ
บ่เป็น
เอาแบ่งเบาภาระแม่ลงจักเล็กจักน้อยบ่ได้นะ ใหญ่เลยเด้เจ้าต้องเรียนรู้ไปเด้นี่นะ
แม่บอกว่าลูกเอ้ย ไปฉันแม่ไปเลยหาพื้นเด้อเมื่อไรแม่นึ่งข้าวตอนแลง มาก็บ่เห็นพื้นบ่เห็นไผพูดว่าไปมื้อนี้ก็มื้อนก็พักน่ะพักอยู่หากินน่ะ
อ๋อ
หาได้หากินแล้วก็ไปหาต่อ
โดย
เพื่อสิเลี้ยงลูก บัดเขาใหญ่จักได้ พังเบิ่งเลี้ยงเลย
โดย คือไปรับจ้าง หาเงินบัดไอ้ บ่ได้ไปหาแนวอยู่แนวกิน
โดย
โอ้
ก็ผู้เดียวแลนใต้แลนเหนือ
โดย บัดสิเอาอันเงินอันว่าอันที่ไปหานั่งไปซื้อแนวอยู่ในกินบัดบ่ได้เขาบ่
โดย
โอ้ได้อย่างเสียอย่างเนาะก็คือว่าเนาะผู้เดียวหาเนาะเอ้ย
โดย
โอ้ก็น่าเห็นใจเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยก็ คือเฮือนชานั้นแป้นอยู่ก็คือพี่น้องเห็นเนาะก็เป็นเอิดเติดเนาะ
โดย
อิหยังก็บ่มีเสื้อผ้าหน้าแพรก็มีเท่านี้
โดย ว่าสิชื่อผมมันยัง อันนั้นนี่ข้าวกิน
โดย
ปะข้าวกินก็ยังผ้าห่ม
โอ้ยเนาะ ดึงหน้าดึงหลังอยู่เนาะผู้เดียว
ผู้เดียว
โดย
แม่ตู้ก็บ่เป็นเฮ็ดนะ
โดยก็คือว่าในแม่ตู้เพิ่นก็เฒ่าโอ้แล้วเนาะอายุเพิ่นก็หลายแล้ว
ผัวเพิ่นก็เชีย5 6 7 ปีละ
โดย
แล้วอยู่นำข่อย ข่อยแน่เลี้ยงลาว
โดย ก็คือมื้อนี้เฮามาก็มีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะฝากเงินมาให้เฮาซื้อ อาหารแห้งหรือว่ามาม่าปลากระป๋องไข่เนาะมาให้ เจ้าพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกเจ้านี่ล่ะ
โดย
โดยก็แล้วก็มีข้าวถุงหนึงเพิ่นให้เฮาซื้อมาให้เอื้อย
โดย
โดยเดี๋ยวเฮาไปเอาของอยู่ของกินมาให้ก่อนเด้อ
โดย
อ่ะ มาบุญก็เอาข้าวกับมาม่าเนาะ ว่าเสียงกับไข่
สบายดีพี่น้อง
เลย
โอ้ยเพิ่นกะหากะมาบ่ว่าบุญ
หากะมามืดเลยเนาะว่าเสียงตอนนี้
ค่ะเพิ่นก็นานอยู่
โดย เนาะ มืดแฮงขนาดตอนนี้ ก็ภาพมันก็สีสลัวๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าค่ำเนาะ
โดยสบายดีเอ้ย
โดย
สบายดีตู้ใช้ตู้ได้ใช้
สบายดี แม่ตู้อยู่พุ้น เพิ่นออกบ่ได้ดอกแม่ตู้
โดยพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่นี่เนาะ
โดย ก็มีไข่แผงหนึ่งเนาะ หรือว่าแตะหนึ่ง หรือว่า กับปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง แล้วก็มีแก๊สหนึ่ง ข้าวถุงหนึ่งเนาะ ถุง 5 โลเนาะ โดยก็ซื้อมาให้เอื้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้อง อีตนลูกเพิ่นเนาะ ก็คือลูกเพิ่นมีแต่ผู้น้อยๆ
โดย
ก็บ่จักหาอยู่หากิน ผู้ที่ว่าใหญ่กว่าหมู่ก็บ่ค่อยจักความปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ส่วนมากก็ติดเล่นนี่แหละ เด็กน้อยเนาะ
โดย
ก็บอกว่าฟังความแน่ โดยก็คือผู้เป็นแม่นี่ก็ไปหารับจ้างรับบาย พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อแนวอยู่แนวกิน พริกปลาแดกแป้งนัวเนาะ
โดย
ลาวก็หาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ก็ไปหาอย่างหนึ่งก็บ่ได้ไปอย่างหนึ่ง ก็ถ้าว่าสิไปหาแนวอยู่แนวกินก็บ่ได้ไปหารับจ้างเนาะเอื้อย
โดย
เนาะ ก็ไปหารับจ้างอันที่ว่าไปเสียหญ้ามันนี่ก็
โดย
เพิ่นให้วัน 30 บ่เอื้อย
โดย
โอ้ พอได้ซื้อข้าวเนาะ โดย ของทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็เป็นของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพู้นเนาะ ก็เป็นเงินของพี่ตุ้ม เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละ ก็เฮาก็อยากให้เอื้อยอันนี้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นผ่านทางนี้เนาะ ขอบมุกขอบใจเพิ่นน่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นผ่านทางนี้เนาะเอื้อยเนาะ
ให้ฮั่งให้มี ให้ลาวให้ความสุข ให้ลาวหาเงินได้ ให้ลาวมีความสุข ให้ลาว ให้ฮั่ง
พี่ตุ้มเนาะ อันเป็น
พี่ตุ้ม
ที่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเงินฝากเงินมาซื้ออาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องนี่เนาะ
โดย
โดย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดย เอื้อยก็สู้ๆเด้อ
โดย
เลี้ยงลูกให้ใหญ่ไว
โดย
โดย ก็แนวใดมันบ่ดีก็สอนเอาเนาะลูกก็เนาะ
โดย
โดย ก็อย่าปล่อยเพิ่นละเลยหลาย เพราะว่า
โดย
นับวันเพิ่นใหญ่ไปข้างหน้า ถ้าว่าเฮาบ่สอนเอาตอนนี้ ก็ใหญ่ไปได้ยิ่งสอนยากเนาะ
โดย
โดย จั่งใดก็เฮาก็สิกลับไปได้เอื้อย บัดนี้มันมืดแฮงอะเนาะพี่เนาะ
โดย โดย
ฟ้าอากาศก็ โอ้ย มืดแฮงเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่ำแฮง เพราะว่าเอื้อยเพิ่นหากะมา
โดย
หากะมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะเนาะ
โดย
บ่ไปหาก็บ่ได้อยู่บ่ได้กินคือเอื้อยละว่าเนาะ
โดย
โอเค จั่งใดเฮาก็กลับก่อนเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
สู้ๆเด้อจ้ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่ลูก
โดย โดย สบายดีเบิดจุผู้จุคน
บ๊ายบาย
สบายดีเนาะ สบายดี โดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญก็ได้มอบมาม่าปลากระป๋องมีไข่เนาะเป็นข้าวสารถุงหนึ่งเนาะให้เราเนาะ ก็ ดีมุกดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีทางพี่ตุ้มเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพู้นน่ะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวบุญซื้อ แนวอยู่แนวกินมาให้เลาเนาะก็คือเลานี่บ่มาบ่ค่อยพ้อบ่ค่อยเจอเลาดอกเพราะว่าเลาก็ ไปหารับจ้างรับบายหรือไปหาแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะก็คือเลาเป็นโตคนเดียวพี่น้องโตคนเดียวตรงที่ว่าบ่มีเสาหลักก็คือบ่มีผัวเนาะก็มี ลูกสามคนเนาะแม่ฮ้างแล้วก็อยู่กับแม่ตู้แม่ตู้ก็เพิ่นก็ บ่ค่อยแข็งแรงหรือว่าหูหนวกหูหยังแล้วก็ตาบ่ค่อยเห็นหุ่งเห็นห่วงแหล้วเนาะ ก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะพี่ตุ้มเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพู้นขอให้พี่ตุ้มอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเนาะขอให้พี่ตุ้มอายุมั่นขวัญยืนสาธุ ก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดเว้าผิดบ่ถูกก็บ่าวบุญก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ บ่าวบุญก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะก็บ่าวบุญสิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะเพราะว่ามันค่ำแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี